นโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนายามมานีโนภรพศีสาหัสสุรธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยาธรรมบุทโมนะพุทธบูชาธรรมา สังฆบูชาอาคีทานังวากรรมคันท si ังสิวะลีสมาเทรังอาหังว ah ันทามิทุระโตอาหังว ah ันทามิทาตุโยอาหังว ah ันทามิสัพะโส 枯残。不太 ทาสาเพธมะสาเพสังคาพาลาปตาบเจกานจะยังฮาลังอาดาหันตาณจะติชนะหัง โสภูทางอาทิธามิธังมังอาทิธามิสังฆังอาทิธา